กินดอก
มามาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ป่นปลาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มาแรง
อืม
แรงมามาแรง
เอฟ ซี ทุกตัวหน้าเด้อ
บังเนาะ
ป่นมะเขือก็แซ่บคือกันเด้
ใช่นี่ซะมันบังโพดบ่พอจะเอาอีก
ไปลองคนละน้ำมัน
ผักชีในต้นทุกอย่างผักอยู่ในสวนประกาศบ่ได้เอากินนี่ละก่อน
ส้มปลาน้อยก็โอ้ครับ
มาแรงอีกพอ
อืม
เอามาพี่น้องมากินข้าวนำกันมาหนึ่งข้าวแดง
มันจะน่าแซ่บ
กินข้าวแดงเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องทั้งหลายหมู่คู่เพื่อนพ้องผู้เฒ่าผู้โทกันนั่นน่ะกินข้าวนำกันกินข้าวแลงป่นปลากดฝนตกแล้วมีปลากดออกมาเนี่ย
ๆ ปลาขึ้นเลย
<laughs> ปลากดตึกไว้ตอนนั้นพุ่นละเอามาป่นกินเผ็ดเผ็ดเนาะเผ็ดบ่
อืม
ว้ายเผ็ดได้
มันจะหลายเกี่ยวกับมันหลาย
ฝนตกอยู่เนาะพี่น้อง
มันไหม
ตกได้หลายตกแห้งที่ตกบนเครื่องกับจากลำบนเนาะเนาะ
อืม
มืดตึ๊บไปเนาะ
ผมมันให้กินมาได้มัน
ฮะ
ขมมันให้กินมาได้
อันนี้
อืม
เป็นนะ
จะกินหลายมันโลมักโลเจ้านะ
อืม
อืม
มากินป่นกินแจ่ว
อ่าตัวแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวกับน้ำ
อืมรับเสืออยู่กินไปซะ
มันเขาบริหอนนะพี่น้องเขาเย็นคันกินข้าวหอนได้มันกินได้ผล
คือลวกใส่ตู้เย็นเมี่ยนพ่อแม่พี่น้อง
ปีนี้บ่มีเลย
มันว่ากินยามใดก็แซ่บคือเก่า
มีมะเขือแล้วได้บัดนี้ แล้วปลูก สิปลูกมะเขือแดะจะเป็นกินนี่บ่ เบี้ยมะเขือ
แซ่บคือกัน
เบี้ยมะเขือนั่นก็ได้บ่บ่ใหญ่ บ่ใหญ่จักเทื่อ
อันนี้เป็นยาลืมผัว
กินโลด
<laughs>
ของดูผัวกินโลด
ไผกินได้ลืมผัวได้
ผักชีในต้นเจ้าของ หวานได้หลายมันออกมันยังไม่เนี่ย
อืม
ไปเจอหน้ายังมันปอดไปบ้านนี่ก็ มันบ่ออกเปิด
เอาไปบ่วงสด
เอา ผักประกอบก็มีให้มาเอามากิน มันมีหลายผัก
โอ้ปีนี้ รัฐอินเดียนานี่ฝนตกแห้งเด้อปีนี้ผมแอบฝนหลายปีนี่ นี่ก็มืดกึบมาอีกแล้ว
พุ่นได้จนบอกไม้บ่จับ
อืม
บอกไม้เป็นดอกเต็มหัวต้นบ่บ่จับเลยพี่น้อง
บ่อืมตอนสโนว์สิเบิดกินนี่นะมันเย็นนะ มันเป็น น้ำหมอกซ่าน่ะ
มะเขือ เป็นมะเขือ
อืม
ผักชี ยังอ่อนๆเนี่ย เก็บในสวนเจ้าของนะ บ้านใหม่บักได้หลายนะ มันใหญ่เมื่อนั้นกินบ่ทันกัน
อืม
เต็มสวนเลย
น้ำมันมาหรือบุดดอกผัก ผักกิน กับแจ่วกับจุ เจ้าปูเจ้าปลา
จะกินอย่างอื่นไม่ได้กินแจ่วจ้ะ จะมีหยังเพิ่น
ปีนี้ว่าสิบ่ไปตึกเบ็ด เห็นหมู่ไปได้เป็นขึ้นจากไปได้บัดนี้ <laughs> ต้องต้องซื้อลายเซ็นนะ
ได้เส้นกับมันสามสิบแต่บ่ได้นะ
จัก
เลยทำมือเพื่อน ลุงชานก็ตึก ก็ถือเลยติก็ไปตึกมา
นะ อืมไม้ก็อ่อนดี
มันชวนเขาไปตึกอยู่ ว่าย่างมันไม่ทันมีไม่ได้ ไม่ได้หน่อย รถไฟมา อีจัน
นะ
ไปให้ตูนมันนะ บอกมันได้บ้างไป ไปกินข้าว
อืม อืม
มานางมา
อืม